เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือโจทย์ไอ้ห้าหกข้อนี่แหละพี่ฟิวก็น่าจะทำได้แหละพี่รู้สึกดีใจนะครับ ทีนี้ไอ้ที่พี่ห่วงพี่ฟิวนะครับเมื่อกี้มันสอนพร้อมกันไม่ได้ ก็คือเอาง่ายเลยไม่ต้องไปดูคลิปนั้นก็ได้เอาคลิปพี่ตัวนี้แล้วก็ไปทบทวนนะครับสูตรพี่จะให้สูตรเลยว่านะครับในเรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องการคิดเชิงเหตุผลนะครับโจทย์ใน10ตำรวจมีแน่นอน100%อย่างน้อยๆ2ข้อนะครับอย่างน้อยๆเราได้ละ2แต้มนะครับใน30หรือ25เนี่ยนะครับมีสิทธิ์ติด นะอย่างน้อยๆยืนพื้น2ข้อเนี่ยนะอ่ะ ทีนี้สูตรก็คือนะครับ ฟิลจดไว้เลยนะ ถ้า ถ้าโจทย์มันมาแบบนี้มันจะเป็นเหตุและเป็นผล นะครับเป็นเหตุและเป็นผลมันจะให้มาแบบนี้ นะครับมันจะให้ผลมาก่อนก็ได้หรือว่ามันจะให้เหตุมาก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้อันนี้มันให้มาปุ๊บมันก็จะถามนะครับคำถามมันจะถามอยู่2แบบ มันจะถามผล ถ้าถามผลตอบอะไร ตอบเหตุ ถ้าถามเหตุตอบสรุปไม่ได้แค่นั้นเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลย ที่ยกตัวอย่าง เหตุคือฝนตกกบจึงร้อง เหตุคือฝนตกผลคือกบร้อง นะครับถ้าคำถามถามว่า กบไม่ร้องแสดงว่าถ้าถามผลตอบเหตุถูกไหมครับแต่ถ้านี่มันเป็นนิเสธนิเสธก็คือตรงข้ามถ้าถามตรงข้ามก็จะตอบแบบเหตุตรงข้าม กบไม่ร้องก็แสดงว่าฝนไม่ตก นะครับถามผลตอบเหตุถามเหตุตอบสรุปไม่ได้ นะครับสรุปสูตรมีแค่นี้เขาจะสอนกัน40นาทีช่างเขาแต่พี่สอนให้แค่นี้นะครับแป๊บเดียวแล้วฟิลนำไปใช้ นะครับ อ่ะสรุปให้พี่ฟัง เหตุและผล ถ้าคำถามถามผลตอบอะไรฟิล ถามผลตอบอะไร
ตอบเหตุ
ถามเหตุตอบ
ตอบผลครับ
ถามเหตุ
ตอบสรุปไม่ได้เหรอ
สรุปอะไร
ตอบสรุปไม่ได้ครับสรุปไม่ได้
ถามผลตอบ
เหตุ
ถามผลตอบ
ตอบเหตุครับ
ถามเหตุตอบ
สรุปไม่ได้
ถามผลตอบ
เหตุ
ถามเหตุตอบ
ตอบสรุปไม่ได้
เอออ่ะทีนี้เราไปดูข้อสอบ ทำไว้ ไม่ยากเลย Google Meet นะ อ่ะ ฟิวเห็นโจทย์ข้อหนึ่งไหม
เห็นครับ
โอเค ข้อหนึ่ง วันนี้อากาศเย็นจัดเพราะลมแรงอันไหนเป็นเหตุอันไหนเป็นผล ผลคืออากาศเย็น
อา
เพราะอะไร
อากาศ
เพราะลม
เพราะลมพัดแรง
เออเพราะลมพัดแรง นะครับแต่อันนี้คือคำถามแต่อากาศไม่เย็น อากาศไม่เย็นคือ ถามอะไร
ตามเหตุ
นี่คือผลนะเนี่ย ผลคืออากาศเย็นจัดเพราะคำว่าเพราะเนี่ย
ผล
คือเหตุลมพัดแรงอากาศก็เลยเย็น ทีนี้ถ้าถามอากาศไม่เย็นก็คือถามอะไร
ตามผล
ถามผลตอบ
ตอบสรุปไม่ได้
เฮ้ยถามผลตอบ
เหตุ
เออถามผลตอบเหตุแต่ผลนี้เป็นแบบปฏิเสธเหตุก็ต้องเป็นอะไร เป็นปฏิเสธ
เหตุต้องเป็นผล
เหตุต้องเป็นถามผลตอบเหตุไง ถ้าอากาศไม่เย็นนะลมพัดก็เลยมันลมพัดไม่แรงไง อันนี้เป็นผลอันนี้เป็นเหตุเออ
อ๋อ
มันจะถามตรงข้ามก็ตอบผลถ้ามันให้ผลตรงข้ามก็ตอบเหตุแบบตรงข้ามแค่นั้นเอง นะ เข้าใจไหม
ครับผม
ไม่เข้าใจถาม
เข้าใจครับ
พี่จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่สรุปให้ เดี๋ยวน่าจะยังผิดทำไม่เป็นไรนะครับ สูตรของพี่ก็คือนะครับ ถาม ถามผล ให้ตอบอะไร
ให้ตอบเหตุ
เออถ้าถาม เหตุให้ตอบว่า อะไร
ตอบสรุปตอบสรุปไม่ได้
เออสรุปไม่ได้ นี่คือสูตรนำไปใช้ นะ ในโจทย์เนี่ยอันเนี้ยอากาศเย็นจัดเนี่ยมันเป็นผลถูกไหม เพราะลมแรงอันนี้มันเป็นอะไร
ครับ
เป็นเหตุถูกไหม
เหตุ
อืม
เพราะลมแรงเพราะ
อ่ะ ทีนี้ถ้าอากาศไม่เย็นแสดงว่ามันถามอะไร
ตามผล
เออถามผลถ้าถามผลตอบอะไร
ตอบเหตุ
เออถามผลตอบเหตุแต่อันเนี้ยมันเป็นผลแบบปฏิเสธ ดังนั้นเหตุก็ต้องเป็นอะไรด้วยปฏิเสธด้วย เข้าใจไหมเพราะมันใช้คำว่าไม่เย็น ถ้าไม่เย็นก็พัดไม่อะไร
พัดพัดไม่แรง
เออพัดไม่แรง เข้าใจไหม
ร้อน ครับผมเข้าใจเข้าใจครับ
อืม นั่นแหละ วิธีการต้องทำแบบนี้นะ อืม พอเข้าใจใช่ไหม
ครับ
เออทีนี้ข้อต่อไป อันนี้ new share แล้วกันลองแชร์ใหม่ อืม อืมอย่างเช่นข้อนี้ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะฟิลนะ ข้อที่สองอะไร ถ้าวันนี้ฝนตกฉันจะไม่ไปดูหนัง แต่ฝนไม่ตก ฉะนั้น ฟิลต้องดูว่า ถ้าฝนตกฉันจะไม่ไปดูหนัง อันไหนเป็นเหตุฟิล
ถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกแสดงว่าฝนตกเป็นอะไร เป็นเหตุ
เหตุ
ฉัน จะไม่ไปดูหนังเป็นอะไร
เป็นผล
เออเป็นผล อ่ะ แสดงว่าฟิลเข้าใจแล้ว อันไหนคือเหตุ อันไหนคือผลนะครับ แต่ฝนไม่ตก แสดงว่าตัวนี้มันถามอะไร ถ้าฝนไม่ตก
ตามเหตุ
เออถามเหตุ ถ้าถามเหตุตอบ
ตอบสรุปไม่ได้
เออแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไร งองูไหม
ตอบ ตอบว่างูครับ
เออนั่นแหละนะครับ เข้าใจยัง
ครับเข้าใจแล้วครับ
อืมพอเข้าใจแล้วนะโอเคเก่งมากนะครับ เนี่ยแค่นี้เนี่ย มันมาแน่นอนสองข้อนะครับฟิลก็เก็บได้แล้วนะ พอเข้าใจแล้วนะ
ครับ
โอเคอ่ะสรุป ให้พี่ฟัง สรุปให้พี่ฟังอ่ะถามเหตุตอบอะไร
ตามเหตุตอบสรุปไม่ได้
ถามผล
ตอบเหตุ
อืมนั่นแหละที่พี่อยากให้ได้นะครับ เข้าใจแล้วนะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
นี้เดี๋ยวลองเอา ข้อสอบตัวนี้นะครับลองไปนั่ง test ตัวเองดูนะว่าเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเนี่ย ดำสูงกว่าแดงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออนะลองไปนั่งดูนะข้อสอบตัวเนี้ยนะ ชุดนี้เลย นะครับ ฟิลจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ โอเค นี่แหละที่พี่ห่วงฟิลก็เลยมาเข้ามาสอนนะครับ โอเคพี่ฟิลเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากที่ตั้งใจเรียนนะพี่ชื่นใจนะครับเจอกันครับผม